ร่วมมือไม่เคารพกฎเกณฑ์จะล็อกดาวน์อีกระลอกหนึ่งนะ
ใช่ค่ะ ต้องออกมาขู่กันแบบนี้นะคะ เป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีรายงานที่ระบุว่าชาวอังกฤษบางส่วนเขาออกนอกบ้านโดยไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยไม่เว้นระยะห่างทางสังคม แล้วมีบางส่วนด้วยที่รู้ว่าตัวเองติดเชื้อโควิดแต่ไม่ยอมกักตัวค่ะ
ครับ คราวนี้มันมีข่าวคราวเกิดขึ้นที่นั่นนะครับยิ่งทำให้น่ากังวลใจเข้าไปอีกนะครับเมื่อโรงงานแห่งหนึ่งเป็นโรงงานทำเนื้อเนี่ย
ค่ะ
ปรากฏว่ามีชายคนหนึ่งเขารู้สึกว่าอาการเขาแปลกๆแล้วก็เลยไปหาคุณหมอตรวจปรากฏว่าติดเชื้อโควิด
อืม ค่ะ
-19 ก็เลยมีการตรวจโรคของคนในโรงงานทั้งหมด500คนผลออกมาพบผู้ติดเชื้อแบบไม่แสดงอาการนะครับ170กว่าคนนะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอังกฤษยืนยันนะครับว่าเกิดการระบาดของโควิด -19 ในโรงงานอาหารประเภทเนื้อสัตว์ที่เมืองพูในเทศมณฑลคอนวอลอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศอังกฤษนะครับโดยมันเริ่มจากคนงาน1คนในโรงงานแห่งนี้เนี่ยนะครับคือคนงานคนนี้เนี่ยเขาเริ่มสังเกตอาการตัวเองแล้วก็สงสัยว่าตัวเองเนี่ยจะติดโรคโควิด -19 หรือเปล่าก็เลยรีบแจ้งต่อเจ้าหน้าที่หน่วยงานตรวจเชื้อแล้วก็ติดตามตรวจเชื้อโควิดแห่งชาติของอังกฤษนะครับเพื่อให้เข้ามาตรวจเชื้อคนงานทั้งหมด500คนผลการตรวจปรากฏว่าคนงานกว่า170คนที่นี่ติดเชื้อโควิด -19 จากที่มีคนงานติดเชื้อเพียงแค่1คนทั้งนี้พบว่าส่วนใหญ่ของคนงานกว่า170คนที่พบผลออกมาแล้วเนี่ยนะครับว่าติดเชื้อโควิด -19 พวกเขาติดเชื้อแบบไม่แสดงอาการเนี่ยแหละมันยิ่งน่ากลัวตรงที่ว่าไม่แสดงอาการเราก็เลยไม่ได้มีการ ป้องกันระวังกันให้เข้มงวดนะครับก็อาจจะไปแพร่เชื้อให้ไกลเพิ่มขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับขณะที่นายกรัฐมนตรีบอริส จอนสันผู้นำอังกฤษเรียกร้องให้ชาวอังกฤษเคารพกฎเกณฑ์ที่รัฐบาลประกาศใช้เพื่อควบคุมการระบาดไวรัสโควิด -19 ที่กำลังระบาดระลอก 2 อย่างรวดเร็ว คือท่านนายกอังกฤษเนี่ยเตือนเลยนะครับบอกว่าหากประชาชนคนอังกฤษไม่ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์อาจจะใช้มาตรการล็อกดาวน์ทั่วประเทศอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้ทั้งนี้อังกฤษมีผู้ติดเชื้อโควิดรายใหม่เพิ่มขึ้นมากกว่า 7,000 รายต่อวันยอดติดเชื้อสะสมทั่วประเทศนั้นก็กว่า 450,000 คนและเสียชีวิตไปแล้วนะครับกว่า 42,000 คนครับ ยังอยู่ที่ยุโรปนะครับจากอังกฤษพาคุณผู้ชมไปดูสถานการณ์ที่สเปนกันบ้างครับประชาชนในกรุงมาดริดเมืองหลวงของสเปนถูกห้ามเดินทางออกนอกเมืองยกเว้นการเดินทางที่จำเป็นเท่านั้นคือถ้าไม่จำเป็นเนี่ยขอให้อยู่แต่ในเมืองของตัวเอง คือตอนนี้เนี่ยเขามีการใช้มาตรการคุมเข้มเพื่อควบคุมการระบาดของโควิด -19 ครั้งใหม่ที่ประกาศบังคับใช้ในรัฐบาลสเปนเมื่อวันพุธนะครับโดยมาตรการใหม่ครอบคลุมหลายเขตเทศบาลขนาดใหญ่ที่มีอัตราการระบาดสูงจะมีการปิดพรมแดนของเมืองหลวงห้ามคนภายนอกเดินทางเข้ามาหากไม่จำเป็นส่วนมาตรการอื่นๆที่มีการใช้ควบคู่กันไปก็อย่างเช่นปิดบาร์ร้านอาหารในเวลา 23 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น จากที่ก่อนหน้านี้เคยบังคับใช้เคอร์ฟิวในเวลาตีหนึ่งขณะที่การชุมนุมกันทางสังคมก็ถูกจำกัดไว้เพียงแค่ 6 คนเท่านั้นทั้งนี้สเปนเองมีผู้ติดเชื้อกว่า 169,000 ราย มากกว่าทุกประเทศในยุโรปตะวันตก และเสียชีวิตก็สูงเหมือนกันนะครับ 31,000 ราย ขณะที่สถานการณ์ทั่วโลกวันนี้ผู้ติดเชื้อรวมกันสะสมทะลุ 34 ล้านคนแล้วครับคุณผู้ชมครับ และยอดผู้เสียชีวิตนั้นก็มีมากกว่า 1 ล้านคนครับ
ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 นะครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เรายังมีวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกเพียบ และถ้าท่านไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ ก็ติดตามกันได้ที่ Facebook TNN Live หรือติดตามช่องทางอื่น ๆ ได้สะดวกง่ายดายแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้นะครับ